สวัสดีครับผม มื้อนี้มานำเสนออีกแล้วครับ เมนูเด็ด ต้มไก่บ้านใส่บักกอกป่า สายป่าก็กินแต่บักกอกป่า <laughs> เอ้ย ส้มอำคือเก่าแล้วครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ หน้าตาเป็นตาแซ่บปะ น้ำข้นๆ กับบักพริกอ่อนครับ ต้นเฮาก็มาสับไก่ ได้ไก่น้อยตัวหนึ่ง บ่ใหญ่จักเทื่อ เลี้ยงเองครับ ไก่บ้าน มื้อนี้ต้มแต่ขากับปีก ต้มแต่ขากับปีกก็อิ่มแล้วนะครับ ขาสองขา ปีกสองปีก กินอยู่แบบพอเพียงตามสไตล์อีสานบ้านๆ นะครับ ต้มไก่ก็ง่ายครับ บ่ต้องอิหยังมากมาย บ่ต้องมีเครื่องปรุงอิหยังมากมายเนาะ ถามว่าตามสไตล์อีสาน เฮ็ดอาหารแซ่บๆ นะครับ นี่ครับ เด็ดเลยตัวนี้ ข่าอ่อนครับ ฝานข่าอ่อน เตรียมไว้ สับไก่แล้วก็ฝานข่าอ่อน นี่ก็ขุดจากข้างฮั้วครับ ข่าอ่อนก็เลย ตามด้วยตะไคร้ ตะไคร้ก็เก็บอยู่ข้างฮั้วแหละ เก็บได้ 3 มื้อแล้ว ทรงเหี่ยวแหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ใช้ได้ครับ มีกลิ่นหอมคือเก่า สมุนไพรครับ กินสมุนไพรให้เป็นอาหาร ซอยต้นหอมบั่วไว้ใส่บาดสุดท้าย นี่ครับ เฮาก็ค้างหม้อต้ม ใส่บักขามเปียก ใส่บักกอกป่า ใส่ข่าตะไคร้ พริกอ่อน ลูกโดดครับ มื้อนี้บ่มีใบมะกรูด ใส่เกลือลงไปครับ ตามด้วยปลาซู พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่ไก่ที่สับไว้ลงไปนะครับผม ถิ่มไว้ประมาณ 30-40 นาที พอมันสุก แล้วก็ใส่ใบกะเพรา ต้นหอม ลงไปนะครับ คนไว้จักหน่อย พอต้นหอมยุบ ไปเลยครับ หน้าตา สุดยอดอยู่กับหั่น นี่ อายห่วยๆ นะครับ ต้มสุกใหม่ๆ อายห่วยๆ นะครับ ซดน้ำฮ้อนๆ ส้มบักกอกลำๆ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วครับ ต้มไก่บ้านใส่บักกอกป่า น้ำข้นๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ บัดทีนี้ โอ้ แซ่บคัก อุ้ย น้ำลายแตก เป็นไงครับ ดึงหูก็บ่ออก แซ่บหลาย